จากเหตุสลดเมื่อเช้าวันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เกิดเหตุเครื่องบินของกองบินตำรวจตกบริเวณทะเลใกล้กับสนามบินบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้า ราย และได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง ราย ซึ่งในขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินค่ะ หลังจากเกิดเหตุค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมอาการร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพศาล โดยอาการของพลเอกจตุรงค์นะคะ พบว่ามีกระดูกใบหน้าหัก มีการเจาะปอดใส่ท่อระบายของเสียออกจากทรวงอก และไม่พบว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะได้มีการประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจ หากต้องมีการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็ยืนยันว่าจะดูแลรักษาอย่างเต็มที่ค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นในขณะที่เกิดเหตุก็พบว่าเครื่องบินเนี่ยมีการเสียหลักมุ่งหน้าไปยังบ้านเรือนของประชาชนค่ะ แต่นักบินได้บังคับเครื่องให้มาตกที่ทะเลเพื่อไม่ให้สร้างความสูญเสียกับประชาชนค่ะ ขอสดุดีให้แก่นักบินทั้งห้านายที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และขอส่งกำลังใจให้กับร้อยตำรวจเอกจตุรงค์ให้ปลอดภัยและหายดีในเร็ววันค่ะ